สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันที่ 20 มกราคม 2021 วันนี้มีข่าวใหญ่มาก เนื่องจากว่าประธานาธิบดี โจไบเดนนะคะ ซึ่งเพิ่งได้สาบานตนเป็นประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ introduce กฎหมายใหม่คือ the U.S. Citizenship Act 2021 กฎหมายอันเนี้ยได้รับความสนใจจากพี่น้องคนไทยมาก ๆ ทุกคนโทรเข้ามาที่ออฟฟิศไลน์มา text มานะคะ ก็เลยอยากจะมาสรุปให้ทุกๆ คนฟัง แต่อยากจะบอกทุกๆ คนว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้น เพราะว่ากฎหมายยังไม่ได้ผ่านออกมาเลย ผ่านออกมาเมื่อไหร่แล้ว เรามาตื่นเต้นกันได้ตอนนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะให้background เบื้องต้นก่อน เพื่อทุกๆ คนเนี่ยจะได้เริ่มเตรียมตัวกัน ใครก็ตามคิดว่า qualify นะคะ อยากจะส่งข้อมูลมาเก็บไว้ที่สำนักงานก่อนก็ยินดี เดี๋ยวเราจะให้ hotline เป็น line number นะคะ ทุกๆ คนก็แค่ใส่ชื่อ ใส่นามสกุล แล้วก็ใส่ เบอร์โทรกลับเท่านั้นเอง แล้วก็บอกว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนิรโทษกรรมนะคะ คือ Amnesty เรื่องนิรโทษกรรมนั่นเองนะคะ โอเค เราขอมาแตกเรื่องให้ฟัง กฎหมายเขาก็บอกว่าเขาจะต้องการยกโทษให้สำหรับคนที่อยู่ในประเทศอเมริกาอย่างผิดกฎหมาย เราขอแตกออกเป็น 3 หมวดหมู่นะคะ เพื่อทุกๆคนจะได้รู้ว่าตัวเองตกอยู่ในหมวดหมู่อะไร และจะต้องดำเนินการยังไงนะคะ เราเข้าข่ายหรือเปล่า หมวดแรกเลยคือกลุ่มที่ไม่ใช่ Dreamer ไม่ใช่ TPS นะคะ Temporary Protected Status ที่มาจากหลาย ๆ ประเทศนะคะ หรือไม่ใช่ Immigrant Farmers นะคะ ถ้าคุณไม่ใช่ Dreamers ไม่ใช่ TPS ไม่ใช่ Immigrant Farmer 1. คุณต้องอยู่ในประเทศอเมริกา ณวันที่ 1 มกราคม 2021 หรือก่อนหน้านั้นนะคะกฎไม่ได้บอกว่าคุณต้องอยู่ผิดกฎหมายหรือเปล่า แต่ดิฉันมั่นใจว่ากฎต้องบอกว่า ในตอนหลังที่เขามาแตกออกมาเนี่ยคุณต้องอยู่อย่างผิดกฎหมายนะคะ แต่ณวันนี้เขา require แค่ physical presence ตัวคุณเท้าคุณต้องอยู่ในอเมริกา ณวันที่ 1 มกราคม 2021 หรือก่อนหน้านั้น ถ้าคุณ meet requirement นี้ คุณก็สามารถ apply สถานะชั่วคราวในอเมริกาได้ เขาเรียกว่า temporary legal status คือคุณยังไม่ได้มีใบเขียว คุณแค่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศอเมริกาคล้ายๆ DACA นะคะ โดยเขาจะมีใบทำงานให้มีใบออกนอกประเทศเดินทางให้ได้นะคะ โดยคุณจะต้องถือสถานะนี้เป็นเวลา 5 ปี นะ ถือ temporary legal status เป็นเวลา 5 ปี ในเวลา 5 ปีนี้ห้ามทำ criminal record เพราะเขาจะมาเช็คดูซิว่าคุณเคยทำความผิดอะไรร้ายแรงไหม มี security check และที่สำคัญคุณเสียภาษีในตลอดเวลาระยะเวลา 5 ปีนี้หรือไม่ อันนี้เรื่องสำคัญมาก เขาต้องการจะเงินใต้โต๊ะเนี่ยเอามาไว้บนโต๊ะให้หมด เพราะฉะนั้นคุณต้องจ่ายภาษีและเป็นบุคคลที่ดีไม่ทำความผิด คุณก็จะสามารถ apply ใบเขียวได้ค่ะนะคะเมื่อคุณได้ใบเขียวนี้แล้วเนี่ยคุณจะถือใบเขียวได้เป็นเวลา 3 ปี แล้วคุณก็ต้อง meet requirement ของ citizenship นะ ซึ่งมันก็มีเยอะเหมือนกัน คงจะต้องกลับไปดูวิดีโอ citizenship นะคะ คุณก็จะสามารถขอเป็น US citizen ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยเป็นเวลาประมาณอย่างน้อย 8 ปี จริงๆ ถ้ารวม apply time หรืออะไรต่างๆ ก็อาจจะเป็นประมาณ 9 ปี จากคนไม่มีสถานะก็สามารถเป็น US citizen ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นบิลที่ใหญ่มาก มีความสำคัญมากนะคะ จะเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ประเทศอเมริกาเลยแหละนะคะ โอเค นั่นคือกลุ่มแรก ซึ่งจริงๆ เราคิดว่าพี่น้องชาวไทยส่วนใหญ่ก็อาจจะตกอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่ 2 คืออะไร คือกลุ่มพวก Dreamer Temporary Protected Status หรือกลุ่ม Immigrant Farmer ถ้าคุณเข้าอยู่ในกลุ่มนี้ คุณไม่ต้องรอ legal status ไอ้ temporary legal status เป็นเวลา 5 ปี เพราะอะไร กลุ่มคนเหล่านี้เขาถือ temporary legal status มาอยู่แล้ว เขาสามารถ apply ใบเขียวได้เลยค่ะนะคะ apply ใบเขียวได้เลยแล้ว 3 ปีหลังจาก meet requirement ของ citizenship ก็สามารถสอบเป็น citizenship ได้เลย เพราะฉะนั้นขอแสดงความดีใจกับกลุ่ม Dreamers ด้วย แล้วก็กลุ่ม TPS ด้วยที่ นะฝันการที่จะเป็นคนของประเทศชาตินี้เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะคะ นั่นคือกลุ่มที่2นะคะ กลุ่มที่3เนี่ยคือคนที่โดน deport ขับไล่ออกไปนะคะณวันที่หรือหลังวันที่ 20 มกราคม 2017 สังเกตนะคะ 20 มกราคม 2017 คืออะไร คือวันที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีนั่นเอง ถูกไหม17ถึง18 18ถึง19 ถูกต้อง เขาก็รู้สึกว่าในช่วงที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีอยู่เนี่ย มีความไม่ชอบธรรมคนถูกขับไล่ออกไปนอกประเทศเยอะมาก กลุ่มคนเหล่านี้ที่โดน deport ออกไปเนี่ยนะคะ เขาจะยกเว้นว่า ไม่ต้องอยู่ในประเทศอเมริกาณวันที่ 1 มกราคม 2021 คุณก็สามารถขอ apply ให้เป็น มี temporary legal status ได้ แล้วก็ process เหมือนกลุ่มแรกเลยคือคุณ apply temporary legal status อยู่ 5 ปีระหว่างนี้ให้ทำงาน ห้ามทำผิดกฎหมาย แล้วก็ apply ใบเขียว ถือใบเขียวอีก 3 ปี ขอเป็น citizen นะคะ อันเนี้ยเป็นแค่ broad คือกว้างๆ ที่เขาออกมาในส่วนของ Amnesty การให้อภัยโทษ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มันออกมาเป็นกฎหมายจริง ๆ แล้วเราต้องเร่งมืออะไรค่ะ เพื่อที่เราจะได้ first come first serve นะคะ จะได้รีบเริ่ม clock การเป็น citizenship ของเราจะได้ใกล้เข้ามาขึ้นนะคะ หลายๆคนให้ความสนใจมาก อีเมลมาถามว่าจะเริ่มได้ยังไง โทรมาถามว่าจะเริ่มได้ยังไงนะคะสำนักงานตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะรับเคสเหล่านี้ได้ แต่คิดว่าเมื่อไหร่จะรับได้เราจะรีบติดต่อคุณไปทันทีขอให้คุณนะคะ add ไลน์อันนี้นะคะ ส่งชื่อ นามสกุล แค่เบอร์โทรศัพท์เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็บอกว่าสนใจเรื่องนิรโทษกรรม สำนักงานจะเก็บไว้เป็น confidential จะไม่บอกให้ใครทราบ เมื่อไหร่ก็ตามมันออกมา เราจะติดต่อคุณไปทันทีนะคะ คุณจะได้รู้ว่าถ้าจะใช้สำนักงาน ค่าใช้จ่ายจะเป็นเท่าไหร่ ค่า government จะเป็นเท่าไหร่ เอกสารต้องใช้อะไรบ้าง คุณจะได้ first in line ในการที่จะ apply เลยนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ มีเรื่องหลาย ๆ อย่างประธานาธิบดีเขาก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรายังมีความหวังอยู่นะคะ ในสุดใน community ในของ immigration ยังไงฝากทุก ๆ คนไว้เท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ